ทุกครั้งที่เจอเธอใจฉันมันสั่น อยากจะพูดต่อไปแต่ก็กลัวเธอหัน ความรู้สึกที่เก็บไว้มันเกินจะทน แต่ต้องซ่อนเอาไว้มันคนไม่มีตัวตน จะเดินผ่านมากลิ่นหอมยังตรึงใจ ทุกคำพูดเธอมันเพลงที่บรรเลงในใจ อยากจะบอกให้รู้ว่าฉันคิดยังไง แต่กลัวเธอจะหนีไปไม่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆแอบรักเธอแต่เธอไม่รู้ทุกครั้งที่มองฉันกลัวจะเผลอพูดออกไปอยู่ เธอคือลมหายใจที่ฉันต้องการ แต่ฉันก็เป็นแค่คนที่เธอมองผ่าน เธอยิ้มที่ไรใจฉันแทบละลาย อยากให้เธอรู้แต่ไม่กล้าสบสายตาเธอเลยง่ายๆฉันแค่คนธรรมดาธรรมดา ระยะห่างมันไกลฉันไม่กล้าก้าวเพื่อนบอกให้สารภาพแต่ฉันยังลังเล กลัวคำตอบที่มามันจะพังลงไปเก ขอแค่ได้มองเธออยู่ตรงนี้ แม้เธอไม่รู้ตัวฉันก็สุขใจดีแอบรักเธอแต่เธอไม่รู้ทุกครั้งที่มองฉันกลัวจะเผลอพูดออกไปอยู่ เธอคือลมหายใจที่ฉันต้องการ แต่ฉันก็เป็นแค่คนที่เธอมองผ่าน เธอเดินผ่านมากลิ่นหอมยังตรึงใจ ทุกคำพูดเธอมันเพลงที่บรรเลงในใจ อยากจะบอกให้รู้ว่าฉันคิดยังไง แต่กลัวเธอจะหนีไปไม่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆแอบรักเธอ แต่เธอไม่รู้ทุกครั้งที่มองฉันกลัวจะเผลอพูดออกไปอยู่ เธอคือลมหายใจที่ฉันต้องการ แต่ฉันก็เป็นแค่คนที่เธอมองผ่านจะมีวันไหนไหมที่เธอจะรู้สึก ว่ามีคนแอบมองเธออยู่ทุกครั้งที่เธอพัก เท่านั้นนั้นเมื่อถึงฉันคงกล้าพูดว่าทั้งหัวใจของฉันมันมีแค่เธอเท่านั้นแอบรักเธอ เธอไม่รู้ทุกครั้งที่มองฉันกลัวจะเผลอพูดออกไปอยู่ เธอคือลมหายใจ แต่ฉันก็เป็นแค่คนที่เธอมองผ่าน แอบรักเธอและจะรักต่อไป แม้ว่าเธอไม่รู้ฉันก็ยิ้มได้ จะเก็บเธอไว้ในใจลึกๆเธอคือความสุขของฉันแม้ฉันต้องเก็บไว้คนเดียวทั้งชีวิต แม้ว่าเธอไม่รู้ฉันก็ยิ้มได้ จะเก็บเธอไว้ในใจลึกๆเธอคือความสุขของฉันแม้ฉันต้องเก็บไว้คนเดียวทั้งชีวิต
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบสโปรพาวเวอร์กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ 2 ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับวันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen EW55 นะครับตัวนี้ความจุ 20,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 20 วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับและ 15 วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วยผมใช้มา 2 ปียังชาร์จได้ประมาณ 5 ครั้งต่อรอบบอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลยขอบคุณครับ